<laughs> โอเคโอเค เมื่อกี้ตอนพูดได้ถ่ายภาพไหม ถ่าย ครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่หน้าป้ายนะฮะหน้าป้ายต้อนรับท่านองซานซูจีนะครับ ซึ่งมีพี่น้องชนเผ่าเนาะ กำลังมาให้การต้อนรับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีดอกกุหลาบสีแดงด้วยนะครับที่จะมาให้การต้อนรับท่านองซานซูจีครับ วันนี้เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งนะเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งของประเทศพม่า แล้วก็เป็นอีกวันหนึ่งนะที่ท่านองซานซูจีได้เดินทางมาที่ท่าขี้เหล็กเพื่อที่จะมาปราศัยหาเสียงนะครับได้มีประชาชนพ่อแม่พี่น้องจำนวนมากนะครับที่ ได้มา ได้มา ให้การต้อนรับนะครับท่านองซานซูจี และนี่ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับจากจุดนี้เดี๋ยวท่านจะเข้าพักเข้าไปที่พักนะหลังจากที่ลงเครื่องแล้ว และหลังจากที่ลงเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะไปปราศัยอีกจุดหนึ่งนะช่วงเวลาประมาณบ่ายสองโมงนะครับซึ่งทีมงานของเรา นะครับของ ไอ พี เอล Travel Channel จะตามไปนะครับ ครับ ครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่หน้าเวทีหาเสียงนะครับ ซึ่งเป็นพรรคของท่านองซานซูจีครับ ที่มาหาเสียงวันนี้เมื่อสักครู่ช่วงเช้านะครับเราได้ไปรับท่านที่สนามบินท่าขี้เหล็กนะครับ และและตอนนี้นะจากสนามบินท่าขี้เหล็กท่านไปกราบนมัสการพระ นะครับเสร็จแล้ว ก็เข้าพักที่โรงแรมนะครับ หลังจากที่เข้าพักที่โรงแรมเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะบ่ายสามโมงครับท่านก็จะเดินทางมาที่ เวทีแห่งนี้นะครับซึ่งจะเป็นลานที่กว้างมากนะฮะสามารถบรรจุคนนี้ไม่ต่ำกว่า สองสามหมื่นคน นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเนี่ย ก็จะเห็นว่า พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่นิยมส่งเสริมและสนับสนุนพรรคของท่านองซานซูจีนั้นก็จะเดินทางมานะมาฟังการปราศัยเพื่อที่จะหาเสียง ในขณะนี้การหาเสียงในประเทศพม่านั้นกำลังเข้มข้นครับ ผมได้พาท่านมาดูที่เวทีนะครับท่านจะเห็นว่าบนเวทีนั้นเนี่ยนะครับ ทางด้านซ้ายมือถ้าท่านหันหน้าเข้าหาเวทีนะครับ ท่านจะเห็นว่ามีรูปปั้นของคุณพ่อของท่านองซานหรือว่า พลตรีองซานนะครับ ขวามือของเวทีนะครับจะเป็นรูปของท่านองซานซูจี สำหรับการหาเสียงในครั้งนี้เนี่ยนะฮะ เป็นการเปิดกว้างของประเทศพม่ามากขึ้นกว่าที่เป็นมา และก็เชื่อเหลือเกินว่าการจะนำไปสู่การปกครองในระบอบประชาธิปไตยของพม่านั้นใกล้ความจริงเข้ามาทุกขณะ เพราะว่า เมื่อเปิดอาเซียน ทุกประเทศจะต้องประสานความร่วมมือซึ่งกันและกันส่วนนโยบายในการหาเสียงของท่านองซานนั้นเท่าที่เราทราบมาและก็ได้พูดคุยกับ ตัวแทนพรรค หรือว่าผู้ที่ลงสมัครสส ของพรรคนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านสสท่านสว และสมาชิก องค์การบริหารส่วนจังหวัดของ พรรคองซานซูจีนั้นท่านได้บอกว่าแนวทางการหาเสียงนั้นก็คือหนึ่งสร้างความสงบ ยุติความขัดแย้งไม่ว่าจะเป็นชนเผ่าใดก็ตาม สามสร้างความสมัครสมานสามัคคีและที่สำคัญที่สุดครับท่านที่เคารพครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือ ทางพรรคของท่านองซานซูจีนั้นต้องการที่จะให้มีการ เปิดตลาดให้มากขึ้นนั่นคือตลาดการค้าเพื่อรองรับ เอ อี ซี เพราะว่าในขณะนี้เนี่ย ในหลายประเทศได้มีการเปิดตรงนี้มากขึ้นแล้ว ดังนั้นประเทศพม่าเองก็จะต้องเปิดนะเพื่อที่จะรองรับการค้าที่จะถึงในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ หลังการเลือกตั้ง และที่สำคัญนะฮะการให้ความร่วมมือ กับต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศไทย นะครับ ปัญหาหลักๆที่จะต้องเร่งดำเนินการก็คือหนึ่งเรื่องของการท่องเที่ยว เรื่องของการค้า เรื่องของการดูแลนะพ่อแม่พี่น้องประชาชน นั่นคือปัญหาการพัฒนาบ้านการพัฒนาเมืองวันนี้ผมเป็นอีกคนหนึ่งที่โชคดีมากๆนะครับได้เข้ามาทำข่าวนี้และได้เข้ามาถ่ายทำรายการในณที่นี้ ซึ่งยากมากครับที่จะได้เข้ามาทำรายการอย่างนี้นะครับ นะครับ เพราะว่าความเข้มงวดของทางรัฐบาลนั้นยังมีอยู่ นะครับซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ย เราได้ไปแจกของร่วมกับทาง ท่านสสต่อตินเมทุนซึ่งเป็นคนของพรรครัฐบาล และวันนี้เรามาถ่ายทำรายการของท่านองซานซูจีเราถือว่าเราเป็นสื่อที่ไม่เข้าข้างใครนะครับเราทำงานอย่างตรงไปตรงมา แล้วบ่ายสามโมงนะครับ เรามาพบกันอีกรอบหนึ่งนะครับนั่นก็คือการขึ้นเวทีหาเสียงของท่านองซานซูจีครับ
ကျမတို့တိုင်းရင်းသားများအားလုံးအချင်းချင်းကြားမှာညီညွတ်မှုပေါ်မှာတည်တယ်ဆိုတော့အများကြီးပဲထင်ရှားပါတယ်။ဒါတင်မကသေးဘူးဒီခေတ်ဒီကမ္ဘာကြီးမှာတိုးတက်ဖို့ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ဟာအိမ်နီးချင်းနိုင်ငံတွေနဲ့လည်းအဆင်ပြေအောင်နေကြရပါမယ်။အိမ်နီးချင်းနိုင်ငံတွေနဲ့အဆင်ပြေအောင်နေတယ်ဆိုတာဟာကျမတို့နိုင်ငံရဲ့အကျိုးအတွက်လည်းဖြစ်မယ်ဖြစ်ရမယ်။ကျန်တဲ့နိုင်ငံတွေအတွက်လည်းရဲ့အကျိုးအတွက်လည်းဖြစ်ရမယ်။ကျမတို့ရဲ့နိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများဟာကမ္ဘာအလယ်မှာဘယ်နိုင်ငံနဲ့ဆက်ဆံဆက်ဆံကိုယ့်နိုင်ငံရဲ့ကာကွယ်မှုကိုအပြည့်အဝရတဲ့မယ်လို့ကျမမြင်ပါတယ်။အခုကျမတို့ နိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများဟာအရင်အနှစ်သုံးလေးဆယ်လောက်မတိုင်မီကဆိုလို့ရှိရင်နိုင်ငံရပ်ခြားမှာသွားပြီးတော့အလုပ်လုပ်ရတယ်ဆိုတာမရှိသလောက်ပါပဲ။အခုနောက်ပိုင်းမှာကျတော့ကျမတို့နိုင်ငံတနိုင်ငံလုံးတနှံ့သွားခဲ့တဲ့နေရာမှာဘယ်နေရာသွားသွားရွာကလေးတွေအထိမိမိတို့ရဲ့အေးအိုးအိမ်နဲ့မိသားစုကိုပစ်ပြီးတော့နိုင်ငံရပ်ခြားမှာဝမ်းစာသွားပြီးတော့ရှာရတဲ့လူကျမတို့ပြည်သူပြည်သားတွေအများကြီးရှိတယ်ဆိုတာတွေ့ကြရပါတယ်။နိုင်ငံရပ်ခြားကိုသွားပြီးတော့ဗဟုသုတရှာတယ်ဆိုတော့မှန်ကန်ပါတယ်။ဒါပေမဲ့ကိုယ့်နိုင်ငံမှာအလုပ်မရနိုင်လို့တခြားနိုင်ငံသွားရတယ်ဆိုတာမဖြစ်သင့်ပါဘူးလို့ကျွန်မပြောချင်ပါတယ်။